ชีวิตคนเราไม่มีอะไรแน่นอนเนาะ สามวันดี สี่วันไข้ บางวันก็ดูสดชื่นแจ่มใส บางวันเจอหน้ากัน เหมือนไม่เคยรู้จักกันมา บางวันตะโกนใส่ตั้งแต่อยู่ไกลๆกันก็มี ไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆนะคะ ตอนเช้าๆก็ดูดี สายๆมาก็พูดคุยกัน พอเย็นมาไม่พูดไม่คุยด้วยก็มี เราต้องทำใจเนาะ อยู่ในสังคม ไม่ว่าจะเป็นสังคมใดก็คงจะคล้ายๆกันนะคะ มาคิดๆดู ช่วงที่เรายังมีโอกาส หาความสุขให้ตัวเองเอาไว้นะคะ อะไรอร่อยๆ อะไรที่เราชอบกิน หากินบ้าง มีเงินใช้บ้าง อย่ามัวแต่เก็บอย่างเดียวนะคะ เรามีโอกาส เราก็ทำสิ่งที่เราชอบ ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำ จะได้ไม่ต้องมาคิดเสียดายทีหลัง ตอนนี้เรายังมีพลังงาน มีกำลังพอ อะไรที่เราควรจะทำ ก็รีบทำซะ อย่ารอวันนั้น รอวันนี้ รอวันพรุ่งนี้ อาจจะไม่มีก็ได้ ทำวันนี้ให้ดี อะไรก็สู้วันนี้ไม่ได้ สู้ปัจจุบันไม่ได้ เราทำวันนี้ให้ดีเอาไว้นะคะ ไม่ต้องรอแล้วเนาะ ยุคสมัยนี้มันยิ่งเปลี่ยนไปแบบไวมาก แต่ละวันแต่ละวัน ความเปลี่ยนแปลง มีเยอะแยะเลย มีอยู่ทุกช่วงเวลา ประมาทไม่ได้ เผลอไม่ได้ ทุกย่างก้าว จะต้องมีความระมัดระวัง ต้องรอบคอบเนาะ รอบคอบให้มากนะคะ อย่าทำอะไรที่ เกินกำลังของตัวเอง เอาให้พอเหมาะพอดี ทำได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น เราอย่าคิดว่า เราจะอยู่ไปอีกนาน ค่อยคิดค่อยทำว่างั้น สมัยนี้ไม่ได้แล้วนะคะ น้ำขึ้นให้รีบตัก เผลอไม่ได้ ต้องรีบทำนะคะ ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามารับชมรับฟัง ยายผ่องบ่นหน่อยเนาะ ก็พูดพูดไปนะคะ สังเกตดูตัวเอง อาการสามวันดีสี่วันไข้ ก็เลยรู้สึก ปลงปลงซะบ้าง วันนี้หากินของอร่อยนะคะ กินของหวานด้วยกันค่ะ